มีคนมาลักตกปลา
อืม
ลักตกปลามาตอนดึกๆเลยนะ
ครับ
เหวี่ยงเบ็ดไปแล้วก็วิ่งหน้าตาเลิกลักลักขึ้นมาหาพระประหลัดเลยนะมาที่กุฏิเนี่ย
ครับ ครับ
มาขอความช่วยเหลือ เป็นเบญจภาคีเลยนะ
อืม
เบญจภาคีห้าองค์มาในนั้นเป็นกล่องกำมะหยี่ข้างบนยังมีอยู่เขาจ้างให้คนขยะไปขายอ่ะ
ครับ ครับ
เข้าใจไหมทำธุรกิจของเก่า
ครับอา ครับ
คนนี้เขาศรัทธาหลวงพ่อมาก
ครับ
เชื่อไหมพี่ว่าเขาช่วงนั้นเขาก็เงินทองก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่ปัจจุบันนี้รวยมหาศาล
อ่ะ นอกจากเรื่องให้หวยแม่นแล้วพี่ ปาฏิหาริย์นี่ว่าเจอหลวงพ่อหาว่ามีการอะไร อาบน้ำในขวด
หน้าวัดเนี่ยในเขตเนี่ยวัดนี้จะปลาเยอะที่สุดไม่ได้เลี้ยงนะเขามาอยู่เองเห็นไหมมีแพมีอะไรฮะ
อืม ครับ
เมื่อเมื่อหลวงพ่อมรณภาพไปแล้วเมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วน่ะมีคนมาลักตกปลา
อืม
ลักตกปลามาตอนดึกๆเลยนะ
ครับ
ก็เหวี่ยงเบ็ดไปเหวี่ยงเบ็ดไปแล้วก็วิ่งหน้าตาเลิกลักลักขึ้นมาหาพระประหลัดเลยนะมาที่กุฏิเนี่ย
ครับ ครับ
มาขอความช่วยเหลือ
ทำไมครับ?
ฮะเขาบอกเจอไอ้ไม่รู้ใครเนี่ยขนลุกแล้วคุยไม่รู้ใครเป็นผู้หญิงใส่ชุดเขียวเนี่ยโดดน้ำเล่นที่สะพานโดดขึ้นโดดลงใส่สบายแพรโดด
อืม
เออแล้วตรงนั้นเขาก็ขนลุกเลยมาขอน้ำมนต์หลวงพ่อมาขอเข้ามาว่าจะไม่ขโมยลักทรัพย์ไม่ขโมยลักปลาไม่อะไรผมเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียน
อืมอยู่
เจ้าแม่ตะเคียนเฝ้าอยู่ใช่
เฝ้า เฝ้าปลาหน้า หน้า หน้าวัดไว้นะครับ
ใช่เขาบอกนั่นคือเรื่องจริงพอได้น้ำมนต์พอหลวงพ่อพรมให้แล้วก็หายเป็นปกติ
อืม
ก็คือสติมันหลุดไปแล้วอะ
ก็ไป ไป ผม ผมก็คงจะต้อง ต้อง คงต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ครับ
ใช่
แต่ว่าก็คนเราอะนะ มันก็ไม่สมควรหรอกครับ มันก็เขตอภัยทานนะครับ
นะ
จะไปหาก็ไปหาที่ไกล
อ่า
ๆ หน่อยนะครับ
อ่า
บางทีการปาณาติบาตมันก็ มันไม่สมควรหรอกครับ
ไม่สมควรครับไม่สมควร
แต่ว่ายิ่งเป็นของวัดของวาด้วย
นะครับ
มัน มันไม่ใช่ของวัดก็จริงอะ ปลามันอยู่ในแม่น้ำ แต่มันอยู่ในเขตหน้าวัดก็เก
มันเขตอภัยทาน
เขตอภัยทานนะครับ ก็ควร ควร ล ละไว้ในที่เข้าใจครับผม
ก็คนสมัยก่อนนะพี่นึกออกไหมที่ว่าทำไมเขาถึงก่อเจดีย์ทรายกันเราก็ถามพี่ป้านาอาทำไมเขาก่อเจดีย์ทรายกันเขาบอกว่าคนสมัยก่อนอยู่ในศีลในธรรมกลัวบาปมากโดยเฉพาะศีลห้า
ครับ ครับ
ใช่ไหมเวลาเขาเดินผ่านเข้าวัดเนี่ย
ทรายกับดินติด
เท้าติดทรายออกไปถึงบ้านเขาก็กลัวบาปเพราะฉะนั้นถึงตรุษสงกรานต์ทีก็เอาทรายมา
ติดอา ครับ มาคืนวัด
มาคืนวัด
ครับ
เพื่อเขาจะได้ไม่บาปใช่ไหมเพราะนี้ทรายมันเยอะ
ครับ ครับ
วัดก็เลยก่อเจดีย์ทรายแข่งกันนั่นแหละเออนั่นแหละ
ครับอา ก็เนี่ยนะครับ ก็เป็น เป็น เป็นอีกเรื่องราวนะครับเรื่องราวดี
ใช่ใช่ใช่
ๆ ของ ที่ได้นำเสนอเผยแพร่บารมีหลวงพ่อนะครับ
ฮะ
โดยเฉพาะ
ฮะ
สมเด็จนะครับ สมเด็จของหลวงพ่อที่ว่า very good มากรุ่นนี้ถือว่า
ใช่
นำเสนอนำเสนอเลยใช่ไหมรุ่นนี้ทำน้อยด้วย
ผมให้ ผมให้พวกน้อยด้วยฮะแล้วผมให้พวกผมไปชุดในวันเกิด
ครับ
เป็นเบญจภาคีเลยนะ
อืม
เบญจภาคีห้าองค์เมื่อไหร่นั้นเป็นกล่องกำมะหยี่ข้างบนยังมีอยู่
ครับ
ให้พวกผมไปเขาก็สมัยก่อนก็ยังไม่รวยนะก็ยังทำงานเป็น เอ่อ เขาจ้างให้ขนขยะไปขายอ่ะ
ครับ
เข้าใจไหมทำธุรกิจของเก่า
ครับอ่ะ ครับ
คนนี้เขาศรัทธาหลวงพ่อมาก
ครับ
เชื่อไหมพี่ว่าเขาช่วงนั้นเขาก็เงินทองก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่ แล้วทองมันยังถูกเขาห้าองค์ไปเลี่ยมทองหมดเลยแล้วแขวน
ครับ อืม
ปัจจุบันนี้รวยมหาศาล
อืม
รวยมหาศาลผมเชื่อว่า
บารมี
สองร้อยอยู่ข้างหลัง
อืม
ไม่ใช่รวยธรรมดาสองร้อยอยู่ข้างหลังนะผมกดไม่ทันแล้ว
อืม
กดไม่ทันแล้วเขาอลังการมาก
สองร้อยนี่ข้างหลังนี่ข้างหน้าก็ต้องหลักพันนะครับ <chuckles>
โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วเราทรัพย์สินซื้อที่ซื้อทางซื้อบ้านซื้อ เขาเก่ง เก่งมาก
ให้ไปนานยังครับเนี่ย
ผมให้ไปเมื่อประมาณน่าจะไม่ถึงสิบปีอะ
<laughs>
เขายังกระท่อนกระแท่นอยู่นะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขา เอ่อขายควายส่งลูกเรียน
อืม
เขาไปเลี้ยงเขาเป็นคนที่คนทาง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 ภาคอีสานน่ะเขาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวไว้ ให้พี่เลี้ยงตรงนู้น แล้วก็ลูกตรงนี้ก็เรียน
อืม
ใช่ไหมจ่ายค่าเทอมดีก็ต้องขายควายมาเพื่อมาจ่ายค่าเทอมให้ลูกไม่มีตังค์ขนาดนั้นเลย
อืมอ่ะ ครับ อืม
นั่นแหละ ด้วยบารมี
แต่ ไม่เกิน ก็หลังจากหลวงพ่อมรณะสิ
เอ่อผมให้ใช่ใช่หลัง้ใช่ให้หลังด้วย
โอ
แล้วก็เลี่ยมทองหมดเลยนะ
อืม ครับ
ในมาสองวันผมก็ไปขอ ไอ้เครื่องมือที่ทำท่าเนี่ย ตอนนี้เป็นเถ้าแก่ไปแล้ว
ครับ
ขออะไรก็ให้หมดเลยให้ฟรีหมดเลย
อืม
ทั้งที่เขาขายได้มูลค่าเป็นหมื่นเลยนะ
ครับ
เอาไปเลยที่วัดเอาไปเลยพี่เอาไปเลยไม่พอเอาไป เอาไปเขาให้โอ้ใจบุญ
นี่ขนาดว่าไม่ได้เจอหลวงพ่อนะ ไม่ได้เจอ
ใช่
ไม่ได้เจอตัวหลวงพ่อนะครับ ได้แค่สมเด็จรุ่นนี้ไป
ใช่เบญจภาคีลองไปดูจะเป็นกล่องกำมะหยี่
นะครับ ครับ
ผมก็ยังเก็บว่าน่าจะมีอยู่สองชุดเองทั้งหมดแล้วไม่ให้ใครละ
อืม ก็คือให้บุคคลนี้ไปนะครับ ก็เป็นวาสนาบารมีไป
นะ วาสนาบารมีเขาอะฮะ
ก็ เอาไปบูชาปุ๊บก็ปรากฏว่า กลายเป็นเศรษฐีเลย
ใช่ เศรษฐีเลยรวยเลย
นะครับ เป็นผู้จากคนที่ไม่มีนะครับ
อืม
นี่บารมีของหลวงพ่อนะครับ
ใช่
นี่ครับก็เป็นอีกเรื่องนะครับ หลวงพ่อนี่ไม่ใช่แค่ว่าเมตตาธรรมดาอย่างที่ได้เล่าไปข้างต้นนะครับ นี่แม้กระทั่งไม่ท่านไม่อยู่แล้วนะครับ วัตถุมงคลท่านทำให้กลายเป็นเศรษฐีใหม่นะครับ พี่
ทุกวันนี้ยังแฝนติดคอยแล้วยังแฝนอยู่เลย
นี่ก็ ก็พี่ไปให้เขาทั้งหมดไงไม่แขวนห้าองค์ไม่งั้นน่ะเลยตามเขาไม่ทันเนี่ยเราต้องกลับไปต้องเลี่ยมเลยห้าองค์ทอง
นะ นั่นนะเด็เราต้องเอาใหม่โอ้
<laughs> ตอนนี้ทองแพงด้วย
โอ้
เลี่ยมพลาสติกไปก่อนก็ได้ห้าองค์ได้โกรธเขาทัน
เออ อ่า
นะ
ยังจังหวะยังไม่ถึงเราใจเย็นๆเดี๋ยวจังหวะถึงเราเดี๋ยวมาเองอย่าไปรีบร้อน
อืม แซงแน่งานนี้แซงแน่
แซงแน่ต้องแซงให้ได้
<laughs> ต้องแซงแน่นอนเพราะพระชุดนั้นเราเอาไป
ได้เพราะเรา
เราไปเราไปทวงบุญคุณได้เนี่ย
เพราะเราศิษย์เอกหลวงพ่อหลวงพ่อต้องอาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็มา
ใช่เราต้อง เนี่ยพูดปุ๊บหลวงพ่อยิ้มเลยว่า หลวงพ่อบอกดีแล้วดีแล้วอยู่อย่างนี้ดีแล้วเดี๋ยวรวยจะลืมหลวงพ่อหรือว่า
มา เออ
<chuckles> หลวงพ่อหลวงพ่อยิ้มอยู่ครับแสดงว่าวันนี้เราอยากจะโชคดีกันนะ <chuckles> ครับ
ผมก็มาประจำพี่ที่วัดเนี่ยผมก็มีงานประจำดูแลลูกน้องอยู่ก็อยู่ทางสายการเมืองสายอะไรพวกนี้ก็มาอย่างวัดขาดมกทายกขาดอารัตนาศีลทั้งวัดก็จะโทรละก็มาช่วย
ครับ ครับ อืม
ช่วยฟรีผมไม่เอาอย่างเจ้าภาพให้ซองผมเอาไปทำบุญ
ครับ
ถวายหลวงพ่อไป
นี่นะครับคือความกตัญญู
ใช่ ใช่
คนคนเรานะอย่างที่ผมมาผมบอกว่า เราไปที่ไหนแล้วแต่ผมก็จะชอบคนที่กตัญญูกับหลวงพ่อนะครับโดยทำโดยที่ขอว่าเชิดชูครูบาอาจารย์นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพอปรากฏว่าพระที่มรณภาพแล้วครูบาอาจารย์เรามรณภาพ หลวงพ่อตายคนก็หายนะครับลูกศิษย์ที่บอกแล้วก็หายแต่คนที่จะอยู่จริงๆเนี่ยมันต้องศรัทธาจริงๆ
ใช่ เป็นเรื่องที่แปลกพี่อีกเรื่องหนึ่งผมขอเอ่อ โฆษณาเจ้าอาวาสหน่อย
ครับ
ท่านพระครูวิจิตรอาภากรท่าน
ครับ
เจ้าอาวาสวัดสว่างภพเจ้าคณะอำเภอคลองหลวง
ครับ ครับ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเป็นอุปัชฌาย์เหมือนกัน
ครับ ครับ
ซึ่ง องค์นี้ก็เกเรมา
อืม
เรียนช่างกลตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กเหมือนกันเขาก็ไม่ธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
แล้วพออายุครบบวช พอบวชพอ พอเข้าพรรษาพอบวชเสร็จปุ๊บ ท่านก็ธุดงค์เลยหายไปเลย
อืม
เข้าป่าเข้ารกไปอยู่ทางอีสานไปเลยไปอยู่ทางวัดจนจนจนหลวงพ่อมรณภาพ เอ่อทางนี้ก็รู้ว่าท่านอยู่อยู่ที่วัดนี้ก็ไปนิมนต์ท่านมาท่านก็ไม่อยากจะมา
ครับ
ท่านชอบอยู่ป่าชอบนั่งปกชอบกรรมฐาน
ครับ ครับ
พี่สังเกตไหมจะไม่เจอมาเดินอย่างนี้หรอก
ครับ
แล้วถ้าเป็นเจ้าอาวาสระดับเจ้าคณะอำเภอเนี่ยเขาต้อง ติดแอร์อย่างหรูทุกอย่างใช่ไหมแต่นี่ท่านไม่มา
ครับครับอา
จะอยู่ตึกหลังเก่าๆข้างหลังนั่นนะ
ครับ
ไม่ชอบโชว์ตัวไม่ชอบอะไรอย่างทุกคนเนี่ยเดินไปคิดว่าพระลูกวัด
อืม
และเหมือนหลวงพ่อเป๊ะเลยไม่พูดไม่ยิ้มอย่างเดียว
อืม
อ่าแล้วก็จะชอบปลูกต้นไม้อยู่ในป่าแล้วก็ไม้ที่รื้อจากศาลารื้อจากเมรุรื้อจากอะไรมาท่านก็มีเครื่องมือเกณฑ์พระลูกวัดไปใสไปทำทำโต๊ะเต็มวัดไปหมดนะเนี่ยเนี่ยพวกโต๊ะข้างหน้านะท่านก็ทำนะครับนั่นผมบอกถึงว่าเป็นญาณของหลวงพ่อที่มาอยู่กับท่านเจ้าอาวาสองค์นี้
อืม อืม อืม
ผมเรียกท่านพระมหานิวัฒน์
อืม
นะครับเป็นญาณแล้วก็แล้วก็ท่าน มีความกตัญญูรู้คุณกับครูบาอาจารย์ท่านบอกเก็บไว้อย่างนี้ไม่ทำลายไม่สลายร่างไม่เผาไว้อย่างนี้ถึงเวลาก็มาสวดมาทำกัน ใช่ไหมทุกคนได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
ที่สำคัญคือท่านสมถะอยู่ข้างหลังเลยแอร์ก็ไม่ติด
อืม
ก็วันๆก็ พระเพื่อเก่าๆอะไรท่านก็มาใส่มาทำและตรงที่เมรุเก่าๆนั่นน่ะเมรุเก่าๆเขาเรียกว่ากองฟอน
ครับ
กองฟอนถ้าไปนี่จะเห็น นะครับตรงนั้นไม่ได้ใช้อะไรท่านก็เอา กุฏิมาสร้างให้พระอยู่ แต่ไม่มีใครกล้าไปอยู่
ครับใครเป็นผมผมก็ไม่ไปครับ <chuckles> <chuckles> เดี๋ยวจะไม่ได้อยู่คนเดียว <chuckles>
เอาไม่ ทำบนกองฟอนเลยครอบตรงนั้นเลยก็บอกอาจารย์แล้วไปทำตรงนั้นทำไมไม่ขยับไป
โอ้โฮ โอ้ ครับ
เออเขาบอกคุมไว้คุมไว้เขาบอกนะแล้วก็แล้วใครจะไปอยู่
อืม อือ เผื่อไว้ฝึก ฝึกกรรมฐาน
ฮะ โอ้โหมันต้องต้องต้องสติแข็งจริงๆนะ
ครับ
โอ้แล้วเผามาตั้งแต่รุ่นไหนต่อรุ่นไหนก็ไม่รู้นั่นน่ะ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่วัดเปิดใหม่ๆตั้งแต่วัดยังไม่มีเจริญอย่างเงี้ยโอ้โหนั่นแหละคือสตอรี่เล่าให้ฟัง
ครับ ครับผม ก็เป็น เป็น เป็น เป็นอีกองค์หนึ่งที่ว่าเรียกว่าเป็นญาณบารมีของหลวงพ่อแล้วกันบางคนเรียกเป็นอะไรอะ
ใช่
เป็นหน่อเนื้อขึ้นมา อาจจะเป็นดวงจิตดวงใดดวงหนึ่งของหลวงพ่อที่ท่านได้ฝากไว้ปฏิปทาเศษเสี้ยวของหลวงพ่อ
ใช่ แล้วเจอสีกานี่เดินหนีเลยนะไม่คุยเลยนะ
ที่ อืม
เดินเลยระวังตัวมาก
ครับ
นั่นแหละ
ดีแล้วครับ เนี่ยก็เป็นพระปฏิบัติดี
ใช่ใช่ดีฮะ
อีกรูปหนึ่งนะครับ ในวัดสว่างภพ
แล้วท่านลงปฏิโมกข์เองด้วยนะ
อืมก็
ลงปฏิโมกข์เองด้วยทุกวันพระลงเองเลยเก่งฮะใช่
ครับ ดีเลยครับ เพราะว่าเป็นพระที่ เขาบอกว่าพระที่ได้ปาฏิโมกข์เนี่ย มีคนบอกที่ว่าตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาได้เล่าให้ฟังบอกว่า เอ๊ะนั่นวิมานอันนี้เป็นของใคร เป็นของพระที่ได้ปาฏิโมกข์
อืม
เขาบอกเขาไปเห็นมาว่า อันนี้เป็นวิมานของคนที่ได้ปาฏิโมกข์ คนที่ได้สวดพระปาฏิโมกข์ได้เนี่ย ทรงปาฏิโมกข์ นะครับ ได้คือ ไม่ตกนรกแหละเนี่ยเขาบอกว่าวิมานเนี่ยรอแล้ว
อืม อืม
นะครับรอ รอ รอคนที่สวดปาฏิโมกข์ทรงปาฏิโมกข์ได้ เนี่ยเป็นพระที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ บางคนบอกว่าทรงปาฏิโมกข์ อันนี้เราไม่พูดไปเดี๋ยวก็จะไป ย้อนแย้งกัน ผมได้ถาม พระมหาปริญญาได้บอกว่า ทรงปาฏิโมกข์คือต้องต้อง ท่องจำนะครับ ไม่ใช่ว่าอ่าน
อืม
ไม่ใช่ว่าอ่าน
ไม่อ่านใช่
ไม่ ไม่ใช่ว่าอ่านแล้วให้คนฟัง จะต้องท่องและ ให้คนอื่นฟัง ส่วนคนอื่นก็คือการทาน อันนั้นคือว่าคนที่ได้ปาฏิโมกข์คือทรงปาฏิโมกข์ มันต้องเป็นแบบนี้นะครับ
ผิดสักตัวก็ไม่ได้ถ้าผิดต้องเริ่มต้นใหม่เลย
นั่นแหละครับ ก็คือบอกแล้วว่าพวกนี้เขาเลยเขาจะมีวิมาน
ใช่ อ่า
รออยู่ที่เมืองสวรรค์แล้วนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ
ฮะฮะ
ในเรื่องหนึ่งของทางวันนี้ ปาฏิหาริย์นะครับที่ว่าหลวงพ่อ มีคนเนี่ยก็อยากรู้อย่างผมมารู้เรื่องเดียวเลยว่าหลวงพ่อให้หวยแม่นนะครับ วันนี้มา มาถ่ายผมก็เลือกเอาวันดีด้วยครับ วันที่ วันที่หนึ่งหกเลยผมมา มา
อ่า
นอกจากเรื่องให้หวยแม่นแล้วพี่ ปาฏิหาริย์นี่ว่าเจอหลวงพ่อท่าน ท่าน ท่าน ท่านแสดงปาฏิหาริย์นะ อย่างที่บอกว่าได้ข่าวว่ามีการอะไร อาบน้ำในขวดอะไรพวกนั้นน่ะ
อ่าอาบน้ำเนี่ยอันนั้นเรื่องจริงครับ
จริง อันนี้
อันนั้น
จะไปถามพระเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไปอวดอุตริ แต่หลวงพ่อผมขออนุญาตแล้วครับหลวงพ่อ
ใช่
อันนี้คือมีคนเห็นเลยใช่ไหม
มีคนเห็นเป็นลูกศิษย์ของท่านก่อนก่อนท่านพระประหลัดสมชาย
ครับ
และพระประหลัดสมชายก็น่าจะมาเล่าให้ฟังด้วยผมได้ยินก่อนพระประหลัดสมชายอีกก็เป็นลูกศิษย์ของท่านที่ดูแลท่านอยู่
อืม
เออเขาก็คุยกันเนี่ยโอ้โหหลวงวันนั้นขึ้นไปหาหลวงพ่อเขาเขาเข้านอกออกในได้ หาหลวงพ่อไม่เจอเห็นหลวงพ่อเนี่ยลงลงลงไปไปอยู่ในขวดยาเพราะบนกุฏิท่านจะมีวัตถุมงคลเยอะมาก ท่านจะนั่งปกอยู่บนกุฏิท่าน
อือฮึ
นะครับเขาบอกหลวงพ่ออาบน้ำในขวดลงไปในนั้นเลย
ครับ
แล้วเขาก็รีบลงมาเลย อ่า
คือเขาเห็นกับตาเลยนะ อันนี้เราเราต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ไม่ใช่แบบว่า
เขาเห็นกับตาเลย เห็นกับตา เห็นกับตาใช่เห็นกับตาไม่หลอกไม่หลอกนี่คือเรื่องจริงนะครับ
มาหลอกเราต่อกันนะ คือเห็นเลยว่าอาบ อาบน้ำในขวดเลย
อาบน้ำในขวดแล้วองค์นั้นก็เป็นไอ้ คนใกล้ชิดหลวงพ่อด้วย
ครับ
ผมไม่คนนั้นไม่อุตริแน่นะไม่อุตริแน่นี่เขาเล่าเรื่องจริงลงไปอาบน้ำในขวด
อืม แล้วได้มีการไปถามหลวงพ่อไหม
ผมก็ไม่ได้ถามต่อว่าถามยังไงแต่เขาเล่าให้ฟังอย่างนั้นพวกนั่นคือเรื่องจริง
ครับ และคือเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเรารู้คนเดียวนะครับ คือคนพระในวัดก็มีการเล่าขานเพราะว่าเล่าขานในเรื่องนี้ก็ต้องไปถึงกับหลวงพ่อ
ใช่ใช่ฮะคน
หลวงพ่อก็ต้องได้ยินหลวงพ่อก็ต้องได้ยินว่ามีคนพูดถึงแน่นอน
ถึงหลวงพ่อ ผมเชื่อแล้วว่าให้ไปถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็ยิ้มอย่างเดียวท่านไม่พูด
อ่า ครับ
ท่านยิ้มอย่างเดียว
ว่ามันพูดไม่ได้พวกนี้
มันพูดไม่ได้ท่านไม่พูดท่านยิ้มอย่างเดียว
อืม ขณะนั้นท่านกำลังจะอธิษฐานจิตนั่งสมาธิอาจจะมีทำอะไรสักอย่างนะครับ
นะครับ ใช่ใช่ฮะใช่
ก็ทำเขาเผลอเลอไป เป็นจังหวะพอดีที่ว่าพระ
ใช่
ท่านไปโอกาสพอดีนะ
มันอาจจะผมคิดว่าจงใจให้ลูกศิษย์คนนี้เห็นด้วยมั้ง
อืม
เพราะผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่ท่านจะทำอะไรแล้วท่านจะไม่รู้วาระล่วงหน้าว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ครับอ่า อ่า
ใช่ไหมฮะผมเชื่อว่าต้องการให้เห็นด้วยนั่นแหละ
อืม
หรือเป็นจังหวะบุญตาของพระองค์นี้ที่จะขึ้นไปเจอก็ไม่รู้เหมือนผมโดนหลวงพ่อดุอ่ะเป็นบุญนะ
อืม ครับอ๋อ เป็น <chuckles> อันนี้เราก็ยังดีใจอยู่นะที่หลวงพ่อดุ <chuckles>
<laughs>
คือพวกพระพวกนี้นะครับ ท่านดุเนี่ยไม่ได้ดุด้วยคำว่า อารมณ์โทสะที่กลั่นแกล้งลูกศิษย์แต่ท่านดุเพื่อเตือน
ใช่ เตือนฮะ
นะครับพระพวกนี้เขาจะรู้วาระจิตนะครับ เราผมอย่างผมอยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ยเขาไม่ใช่เอะอะเกลียดขี้หน้าใครแล้วก็จะหาเรื่องนะครับ ครูบาอาจารย์เนี่ยทุกคำด่า
อืม ฮะ
แต่คิดดู ถ้าหากเราเป็นพูดจริงๆ เราเป็นพระหนุ่มๆเนี่ยเจอเจ้าอาวาส มาแก่ๆยุคสมัยนี้บางทีต่อว่าเจ้าอาวาสนะไปโกรธบางทีไปทำร้ายเจ้าอาวาสกัน
ฮะ
แต่พอ คิดดูหลวงพ่อเนี่ย ดุยังไงให้คนรัก ด่ายังไงให้คนรักได้ คนยังปลื้มปิติที่หลวงพ่อด่าจริงไหมเนี่ยคือเป็นเรื่องที่แบบ
ท่าน มัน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 สัมผัสได้ครับ
ครับ
สัมผัสได้ท่านด่าด้วยความเมตตาไม่ได้ด่าเอาเป็นเอาตาย
ครับ
ไม่ใช่ด่าเพราะความอิจฉาริษยาท่านด่าเพราะความเมตตา
อืม ครับ
นะเออไม่เรียกว่าด่าท่านท่านเรียกว่าบ่นดีกว่าเตือนดีกว่านะครับเตือนดีกว่าถ้าด่าก็ต้องเป็นคำไม่สุภาพแต่ท่านเตือนโดยออกมันกระแสเหมือนทอร์นาโดมาบึ๊บมาเลยอย่างเงี้ยนะ
สอนอ่า อืม อืม แล้วตอนที่เราอยู่เนี่ย
มัน
แล้วสึกเนี่ย หลวงพ่อจะมีอะไรให้พิเศษพิเศษ คนบวชไหม
เอ่อ ท่านก็อันที่หนึ่งท่านผมน่าจะได้เหรียญไปเนี่ยเหรียญสิบหกเนี่ย ท่านให้ไป
อืม เหรียญรุ่นแรกเลย
ใช่ท่านไม่ให้นะต้องขอ
อ๋อ
หลวงพ่อนี้ จะไม่ให้ใครถ้าไม่ขอ
อ๋อ
เพราะว่าเคยมีอยู่ครั้งท่านไปได้ท่านทำพศสิบหกออกมาเนี่ยแล้วใครมาท่านก็แจกด้วยความเมตตาของท่านท่านก็แจกแจกแจกจนเรื่องมาเข้าหูท่านว่าโอ้ย เอ่อเดินผ่านท่านก็โยนให้แล้วไม่ต้อง ไปไปคิดว่าไปไปสบประมาทท่านท่านก็เลยไม่แจกตั้งแต่วันนั้นเลย
อ๋อ อืม ไอไอคนนี้เนี่ยมันน่ากระทืบนะ
อ่าใช่แล้วถ้าเกิดใครอยากจะได้มาขอแล้วท่านจะให้แค่เหรียญเดียว ผมก็ได้เหรียญหนึ่งแล้วก็ถ้า
พูดไม่คิดไอคนเนี่ย
ใช่แล้วอย่างพี่เวลาจะสึกใช่ไหมอุปัชฌาย์จะต้องดึงสังฆติ
ครับ
อ่าอยากได้อะไรนึกเอานะ
อืมครับ
แล้วมันจะได้ตามนั้นจริงๆหนึ่งเรื่อง
อืม แล้วตอนที่พี่สึกพี่อธิษฐานว่าอะไร
บอกไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
จริงเลยนะ
<laughs> จริง
อืม นึกว่า <laughs> อธิษฐาน
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ล่ะอืม
มันเป็นอย่างนั้นจริง
จริงๆแต่เขาบอกนะครับบางคนไม่รู้นะเวลาตอนที่เขาสึกเนี่ยเวลาพระเขาเขาดึงสังฆติเขาให้อธิษฐาน
ๆอืม ใช่อธิษฐาน
ด้วยเอาเอาบุญที่เราได้กระทำขณะที่บวชนะอธิษฐานสิ่งนั้นบางคนก็ขอเราก็ขอให้เป็นคนทั่วๆไปที่หากใครรับชมนี่ก็ไปบอกลูกนะเอาให้ชีวิตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอะไรดีกว่าแล้วทุกอย่างก็จะตามมาเองเรื่องเงินเรื่องทองมันจะได้ตามมาก่อนมีเงินมีทองความหน้าที่การงานเนี่ยมันมันเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับไอ้เรื่องบางอย่างเล็กๆน้อยๆมันมันปลีกย่อยเราเอาขอให้ออกศึกไปให้รวยให้ไว
ใช่ เรื่อง อืม ได้ ได้ ได้
<laughs> มีงานทำที่ดีนี่นั่นแหละ
นึกดีๆแล้วจะได้ตามนั้นจริงๆเพราะตามบุญกุศลที่สร้างมา
ใช่ครับแต่ว่า จะจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยต้องบอกก่อนว่าขณะที่คุณบวชเนี่ยคุณต้องปฏิบัติธรรมด้วยต้อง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 ปฏิบัติกิจของสงฆ์ต้องทำทุกอย่างไม่ใช่กินกินนอนนอนอยู่
อืม ใช่ ใช่
ไม่ทำอะไรเลยแล้วจะมารอว่าสึกแล้วทักสังฆติแล้วมันจะสำเร็จไม่ใช่นะ
ใช่
ต้องบุญที่เราได้กระทำในขณะที่บวชด้วยนะครับมันก็เลยเป็นองค์ประกอบร่วมกันแล้วเราก็ได้มาอย่างคุณพี่ก็คือหลวงพ่อเป็นอุปัชฌาย์ด้วยแล้วก็สึกก็คือหลวงพ่อก็เป็นคนสึกให้
ฮะ ครับ ใช่ฮะ
ด้วยบารมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อด้วย
ใช่ฮะ
นะครับก็เลยทำให้มันสำเร็จ
โจรแล้วตำรวจตามมันก็ยิงยิงลงมาใน
ยิงลงน้ำไปน่ะ
ใช่ใช่ยิงลงไปโดนไม่โดนด้วยสับไม่แตกด้วย
เมตตาของท่านไม่เลือกวรรณะยากดีมีจน
เนี่ย
คนดีหรือคนไม่ดี นอกจากคำว่าเมตตาแล้วเนี่ยท่านต้องมีอภิญญา สามารถจะอย่างรู้อนาคต สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ